นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการนาทีลงทุนนะคะ วันนี้พบกันกับดิฉันชุติมาพึ่งความสุขและคุณสุตาสุธีพิเชษพันธ์ค่ะ
ค่ะวันนี้จับตาทิศทางการลงทุนในตลาดบ้านเราหลังจากเมื่อวานหลุด 1,600 จุดนะแล้วก็ใกล้จะเข้าสู่ช่วงวันหยุดพรุ่งนี้วันจักรีแล้วต่อเนื่องสัปดาห์หน้าที่เป็นวันหยุดยาวสงกรานต์ด้วยทำให้การซื้อขายอาจจะเบาบางสักหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะ เทศกาลสงกรานต์ในปีนี้เขาคาดว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดเนี่ยนะคะ บรรยากาศก็น่าจะคึกคักพอสมควร คุณผู้ชมสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารนะคะ รวมไปถึงทิศทางของเศรษฐกิจต่างๆ ค่ะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปชมเรานะคะ อีกช่องทางหนึ่งในเพจของสำนักข่าวไทยที่เรามีการไลฟ์ควบคู่อยู่ณขณะนี้ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ และนอกเหนือจากนี้ค่ะ คุณผู้ชมเองก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร รวมไปถึงความรู้ในแง่มุมต่างๆ ในส่วนของตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยนะคะ แล้วก็ร่วมพูดคุยกันเนี่ยนะคะ ในเพจค่ะของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะ เข้าไปดูข้อมูลข่าวสารการลงทุนไม่ว่าจะเป็น www.settrade.com หรือว่าเข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ก็ได้ที่ Settrade Club ก็ได้ค่ะ
ค่ะเราพาย้อนไปดูตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐเมื่อคืนนี้ที่ปิดปรับตัวลงเพราะว่าตัวเลขภาคแรงงานออกมาเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามคาดนะคะสำหรับ ดาวโจนส์นะคะเมื่อคืนนี้ลบไป 198.77 จุดค่ะ S&P 500 ลบไป 23.91 จุดขณะที่ NASDAQ ลบ 63.13 จุดนะคะถือว่าเป็นการร่วงลงทั้ง 3 ดัชนีหลักเลยนะคะหลังจากกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยผลสำรวจการเปิดรับสมัครงานและอัตราการหมุนเวียนของแรงงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ลดลงไป 632,000 ตำแหน่งสู่ระดับ 9,900,000 ตำแหน่งในเดือนกุมภาพันธ์ถือว่าต่ำสุดนับตั้งแต่พฤษภาคมปี 64 ค่ะต่ำกว่าระดับ 10 ล้านตำแหน่งเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2564 ด้วยพอตัวเลขออกมานักลงทุนจึงคาดว่าเฟดน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ 4.75-5% ในการประชุม 2-3 พฤษภาคมนี้นะคะ นอกจากนี้คำสั่งซื้อภาคโรงงานของสหรัฐร่วงลง 0.7% ในเดือนกุมภาพันธ์มากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ด้วยหุ้น 7 ใน 11 กลุ่มที่คำนวณในดัชนี S&P 500 ปิดในแดนลบหุ้นกลุ่มธนาคารก็ร่วงลงนะคะหลังนายเจมี่ไดมอนด์ CEO ของธนาคาร JP Morgan ระบุในจดหมายถึงผู้ถือหุ้นว่าวิกฤตธนาคารของภาคในฝั่งสหรัฐเนี่ยยังคงมีอยู่แล้วก็จะส่งผลกระทบต่อเนื่องอีกหลายปีรวมถึงมีแนวโน้มด้วยที่จะเกิดเศรษฐกิจถดถอยนะคะแม้เหตุการณ์นี้จะไม่เหมือนกับปี 2551 แต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าวิกฤตการจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ขณะที่ตลาดการเงินตึงตัวมากขึ้นเนื่องจากธนาคารและสถาบันการเงินจะใช้นโยบายที่รัดกุมมากขึ้นค่ะ
ส่วนภาพรวมของตลาดหุ้นในฝั่งยุโรปเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็ปิดลบค่ะ เพราะว่ามีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของอุปสงค์การใช้น้ำมันนะคะ โดยดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศสค่ะคุณผู้ชม ลดลงไปเนี่ยนะคะ 1 จุดด้วยกัน ส่วนดัชนี DAX ตลาดหุ้นเยอรมนีนะคะ ก็เพิ่มขึ้นค่ะ 22.55 จุดค่ะ ส่วนดัชนีฟุตซี่100 ตลาดหุ้นลอนดอนเนี่ยนะคะ ก็ลดลงไป 38.48 จุด ตามกราฟิกที่ขึ้นอยู่หน้าจอณขณะนี้ค่ะโดยหุ้นกลุ่มน้ำมันและก๊าซเนี่ยนะคะก็ถ่วงตลาดหุ้นยุโรปให้ปรับตัวลดลง หุ้นบริษัทน้ำมันรายใหญ่ๆ อย่างเช่น Shell BP Tenaris และ Total Energy เนี่ยก็ร่วงลงราวๆ 1-2.5% หลังจากราคาน้ำมันดิบก็ลดช่วงบวกลงนะคะ หลังจากที่สหรัฐนั้นเปิดเผยข้อมูลกิจกรรมการผลิตที่ร่วงลง แล้วก็ดัชนี PPI ของยูโรโซนก็ลดลงเป็นเดือนที่ 5 ติดต่อกันด้วย ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นผลจากราคาพลังงานที่ปรับตัวลดลงค่ะ
ขณะที่น้ำมันนะคะบวกได้เล็กน้อยค่ะ ปัจจัยของตัวเลขฝั่งสหรัฐกับจีนนะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่ออกมาก็ส่งผลให้หนุนราคาน้ำมันขึ้นมาได้นิดหน่อยนะคะ WTI ค่ะเพิ่มขึ้น 29 เซนต์นะคะ ปิดที่ 80.71 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ส่วน Brent ค่ะ บวกนิดเดียวนะคะ 1 เซนต์เท่านั้นนะคะ 84.94 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลค่ะการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอนะคะ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการผลิตในเดือนมีนาคมของจีน อยู่ที่ระดับ 50 ร่วงลงจาก 51.6 ในเดือนกุมภาพันธ์ ทำให้นักลงทุนกังวลค่ะว่าภาวะชะลอตัวของเศรษฐกิจอาจกระทบความต้องการใช้น้ำมัน ก็เลยไปบดบังปัจจัยบวกจาก OPEC Plus ที่ประกาศลดกำลังการผลิตน้ำมัน 1.16 ล้านบาร์เรลต่อวันจนถึงสิ้นปี 66 คือเพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ยนะคะส่วนราคาขายน้ำมันค่ะในบ้านเรานะคะ ราคาขายปลีกกลุ่มเบนซินของไทยค่ะ เช้าวันนี้นะคะ ก็มีผลแล้วค่ะตี 5ที่ผ่านมาปรับขึ้นอีก 60 สตางค์ต่อลิตร หลังจากเมื่อวานก่อนเนี่ยเพิ่งลงไป 30 สตางค์ต่อลิตร คือเปลี่ยนแปลงรายวันเลยนะคะ ดังนั้นก็ต้องติดตามแล้วก็ปรับการเติมน้ำมันของเรากันด้วยนะคะ ส่วนใครใช้ดีเซลค่ะ เติมแค่พอใช้ก่อน เพราะว่าคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมัน ประกาศลดราคาดีเซลรอบที่ 4 อีก 50 สตางค์เหลือ 33 บาทต่อลิตรจะมีผล 7 เมษายนนี้ค่ะ
ส่วนฝั่งของทองคำเนี่ยนะคะก็ปิดพุ่งค่ะ เพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยนะคะก็ได้อานิสงส์จากดอลลาร์ที่อ่อนค่าส่วน bond yield เนี่ยนะคะก็ร่วงลงค่ะ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กส่งมอบในเดือนมิถุนายนพุ่งขึ้น 37 เหรียญ 80 เซนต์หรือว่า 1.89% ไปปิดที่ 2,038 เหรียญ 20 เซนต์ต่อออนซ์ ซึ่งก็เป็นระดับปิดสูงสุดนับตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคมปี 2565 ค่ะสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กที่ปิดพุ่งขึ้นติดต่อกันเป็นวันที่2เนี่ยนะคะ ตลาดยังคงได้ปัจจัยบวกจากการอ่อนค่าของดอลลาร์เมื่อไปเทียบกับสกุลเงินหลัก 6 สกุลในตะกร้าเงินที่ลดลงไป 0.5% แล้วก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปีที่ลดลงสู่ระดับ 0.352% เมื่อคืนนี้ด้วย ทีนี้มาดูในฝั่งของราคาทองคำในประเทศเรากันหน่อยเนี่ยนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับทิศทางราคาทองคำในประเทศค่ะ บวกไปเนี่ยนะคะ 400 บาทค่ะ โดยราคาทองคำแท่งขายออกที่บาทละ 32,450 บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกที่บาทละ 32,950 บาท ในฝั่งของค่าเงินบาทค่ะคุณผู้ชมเปิดเช้านี้ที่ระดับ 34 บาทต่อดอลลาร์นะคะ ก็แข็งค่าขึ้นมากค่ะจากระดับที่ปิดวันก่อนหน้านี้ที่ระดับ 34 บาท 22 สตางค์ตามดอลลาร์ที่อ่อนค่า เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็กังวลเรื่องของเศรษฐกิจของสหรัฐที่ข้อมูลหลายอย่างเนี่ยนะคะออกมาค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะคะ
ค่ะเห็นราคาทองพุ่งแรงเลยนะครั้งแรกวันนี้นะคะ400 บาทเลยทีเดียวไปดูการคาดการณ์เม็ดเงินสะพัดใกล้สงกรานต์แบบนี้ก็หวังว่าจะมีการใช้จ่ายเยอะขึ้นนะ
ค่ะ
สัปดาห์หน้าแล้วนะคะมีการประเมินจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะคาดการณ์ว่าปีนี้เม็ดเงินสะพัดช่วงสงกรานต์จะอยู่ที่กว่า 125,203 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีก่อน 17.3% คือกลับมาคึกคักส่วนผลสำรวจเรื่องการเลือกตั้งนะคะพบว่าคนตื่นตัวค่ะ 90% ของกลุ่มตัวอย่างบอกว่าวางแผนจะออกไปเลือกตั้งส่วนเรื่องที่อยากให้รัฐบาลแก้ไขมากที่สุดคือปัญหาเศรษฐกิจและคอร์รัปชัน ด้านเมตาในไทยนะคะที่ดูแลทั้ง เฟซบุ๊ก แล้วก็ Instagram ค่ะเตรียมดำเนินการเชิงรุก 5 แนวทางสนับสนุนการเลือกตั้งและตรวจสอบข้อมูลแบบเรียลไทม์ป้องกันการโจมตีด้วยข้อมูลเท็จจะมีแนวทางในการจัดการเนื้อหาที่อันตรายโดยเมตาเองนะคะมีนโยบายแล้วก็ข้อกำหนดว่าชุมชนต้องปฏิบัติต่อกันด้วยความเคารพซึ่งกันและกันค่ะการแสดงคำพูดที่เกลียดชังยุยงหรือว่าคุกคามแบบนี้นะคะถือว่าเป็นการฝ่าฝืนก็จะต้องถูกควบคุมด้วยนะคะ ส่วนการส่งออกในบ้านเราที่จับตาว่าจะมีเป้าหมายการเติบโตอย่างไรต่อทางสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยหรือสรท.ก็เปิดเผยนะคะว่าการส่งออกในปีนี้มีปัจจัยท้าทายมากขึ้นมีโอกาสที่จะโตไม่ถึง 1% ด้วยแต่ตอนนี้ยังคงเป้าหมายส่งออกไว้ที่ 1-2% ตามเดิมก่อนและคาดการส่งออกของไทยช่วงไตรมาส 1 ปีนี้จะหดตัว 10% year on year ค่ะ ขณะที่ ADB คาดการเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มขยายตัว 3.3% ในปีนี้จากการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวแต่ยังมีความเสี่ยงผลกระทบเศรษฐกิจโลกและประเมินเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาในภูมิภาคเอเชียว่าจะเติบโต 4.8% ทั้งในปีนี้และปีหน้าด้วยค่ะ ด้านแบงก์ชาติเองนะคะได้ออกมาเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นทางธุรกิจเดือนมีนาคมอยู่ที่ 52.9 เพิ่มขึ้นจาก 50.6 ในเดือนกุมภาพันธ์สะท้อนว่าเศรษฐกิจเราฟื้นตัวชัดเจนตามการปรับเพิ่มขึ้นในทุกองค์ประกอบแต่ว่ามีผลสำรวจความเห็นสมาชิกนักวิเคราะห์และผู้จัดการกองทุนรวม 26 สำนักว่าไตรมาส 2 ปีนี้ยาวไปจนถึงสิ้นปีคาดว่า Set Index จะแกว่งตัวในกรอบ 1,508 ถึง 1,721 จุด และสิ้นปีจะปิดที่ 1,707 จุด ลดลง 34 จุดจากการคาดการณ์ครั้งก่อนนะคะ ทีนี้มาดูว่านักวิเคราะห์เนี่ยเขาแนะนำยังไงกันบ้างในการลงทุนช่วงเวลานี้ค่ะ มีคำแนะนำให้กระจายพอร์ตการลงทุน แนะนำให้ลงทุนในหุ้นไทยค่ะ สัดส่วนเนี่ยสูงสุดที่ร้อยละ 27 ตามด้วยหุ้นต่างประเทศแล้วก็ถือเงินสดนี่นะคะ เป็นคำแนะนำในการกระจายพอร์ตการลงทุนในช่วงเวลานี้ กระจายไว้ก็ลดความเสี่ยงลงด้วย ส่วนจะไปดูหุ้นแนะนำกันหน่อยว่า 5 สำนักวิเคราะห์เนี่ยเขาประเมินว่าตัวไหนจะได้รับอานิสงส์จากการเปิดเมือง การลงทุนการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวรวมถึงดอกเบี้ยที่ขยับขึ้นนี่ค่ะ 5 ตัวที่เป็นหุ้นเด่นตรงกันหลาย ๆ สำนักที่วิเคราะห์กันออกมา Advance นะคะ อมตะ AOT BBL แล้วก็ CPO ก็ทยอยเก็บกันได้นะ
ค่ะ มาดูสรุปภาพรวมของปัจจัยบวกลบของตลาดกันหน่อยนะคะ เริ่มกันที่ปัจจัยบวกก่อนค่ะสำหรับฝั่งของปัจจัยบวกนะคะ แน่นอนว่าคาดการณ์สงกรานต์ก็จะคึกคักนะคะ ก็คาดว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดค่ะ ทองคำที่ปิดพุ่งค่ะ ส่วนฝั่งของ ADB ที่คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจในปีนี้ไทยจะโตที่ 3.3% เอเชียโต 4.8% จีนและอินเดียยังคงเป็นความหวัง ส่วนฝั่งของปัจจัยลบนะคะ แน่นอนค่ะหุ้นสหรัฐยุโรปที่ปิดลบเพราะว่ากังวลเรื่องของเศรษฐกิจ JP Morgan ก็ชี้ว่าวิกฤตแบงก์ก็ยังไม่จบนะคะ เตือนด้วยค่ะว่าจะส่งผลกระทบต่ออีกหลายปีเลยค่ะ
ย้อนดูตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะคะ ลงไป 6.32 จุดด้วยกันค่ะคุณผู้ชม อยู่ที่ 1,594.05 จุด ก็คือหลุด 1,600 จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขายยังคงเบาบาง 41,000 กว่าล้านบาทด้วยกันนะคะ ไปดูรายกลุ่มกันหน่อยค่ะ ภาพรวมแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ถ้าดูในรายกลุ่มเนี่ยทั้งกองทุนนะคะโบรกเกอร์หรือว่าต่างชาติยังคงขายสุทธิอยู่นะคะ ต่างชาติขาย 1,300 กว่าล้าน แต่รายย่อยค่ะยังเข้าไปซื้ออยู่นะคะ 1,300 กว่าล้านเช่นเดียวกัน ขณะที่ 5 อันดับมูลค่าการซื้อขายสูงสุดค่ะสำหรับเมื่อวานนี้ยังเป็นหุ้นใหญ่ๆ ทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นพลังงานอย่าง PTTEP บวก 1 บาทค่ะ BDMS KBank AOT แล้วก็ CPO นะคะ ก็ถือว่ามีทั้งบวกแล้วก็ลบนะคะ ในตัว 5 มูลค่าการซื้อขายหลักทรัพย์สูงสุดของเมื่อวานนี้สลับกันนะคะ ส่วนวันนี้ทิศทางตลาดหุ้นจะเป็นยังไง หลังจากหลุด 1,600 จุดไปแล้ว แล้วก็ใกล้หยุดยาวแล้วนะคะ มาประเมินกันนะคะ
ค่ะ
กับทางนักวิเคราะห์ของเราค่ะ พูดคุยกับคุณกวีชูกิจเกษมค่ะ Head of Research and Content บล.พายนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณกวีคะทิศทางของตลาดหุ้นไทยบ้านเรานั้นจะเป็นอย่างไรคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าตลาดนั้นขาดปัจจัยใหม่ๆด้วย แล้วก็หลุด 1,600 จุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะค่ะ
จริงๆต้องบอกนิดนึงก่อนว่าเราได้รับปัจจัยลบจากต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ามันยากมากเลยนะ ในขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือสหรัฐแสดงการอ่อนตัวลงมานะครับในส่วนของภาคแรงงานนะครับ ในส่วนของการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภค การที่เขาเศรษฐกิจเขาชะลอตัวแน่นอนครับก็มีการส่งสัญญาณกันแล้วเนาะอย่างวันนี้ก็มีสมาคมผู้ส่งออกใช่ไหมครับออกมาบอกว่าการส่งออกเราน่าจะแย่นะครับดังนั้นเนี่ยเศรษฐกิจไทยเราเนี่ยเต็มที่ก็โตได้ประมาณ 3-3.5% มันในการจะไปคาดหวังว่าให้กำไรของบริษัทจดทะเบียนไทยจะเติบโตโดดเด่นสวนทางกับการเติบโตของเศรษฐกิจโลกเนี่ยผมคิดว่าเป็นไปได้ยากแต่ข้อดีของประเทศไทยมีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่า เราฟื้นตัวจากเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับอันนี้ชัดเจนมากซึ่งมันจะไปกระตุ้นเรื่องของการบริโภคในประเทศแล้วมันก็จะไปช่วยทำให้เศรษฐกิจของคนอื่นที่แย่เนี่ยกระทบกับเราไม่มากนัก
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยการปรับฐานของตลาดหุ้นไทยในปีนี้นะครับจริงๆปีที่แล้วเนี่ยตลาดหุ้นไทยถือว่าติดลบนะครับถ้าเราไม่นับรวมเดลต้าเพราะว่าเดลต้าเนี่ยดันตลาดหุ้นไทยปีที่แล้วเนี่ยขึ้นมาตั้ง100จุดเพราะนั้นถ้าเราลบ100จุดออกไปเนี่ยปีที่แล้วตลาดหุ้นไทยก็ติดลบเหมือนกับประเทศอื่นๆ
ค่ะ
เปิดต้นปีมาเดลต้าก็ยังอัดต่อนะครับซึ่งมันลงเมื่อวานนี้เองนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่รวมเดลต้าปีนี้หุ้นไทยก็ลงอีกก็แสดงให้เห็นว่าตลาดหุ้นไทยก็สะท้อนภาพที่เป็นปัจจัยลบจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกไปมากพอสมควรและด้วยการเติบโตของเศรษฐกิจในประเทศจากการท่องเที่ยวจากการบริโภคในประเทศก็อาจจะทำให้ตลาดหุ้นไทยมีdownside
อืม
risk ไม่เยอะมากนะครับแต่ระยะสั้นเองจริงๆเนี่ยสิ่งที่ผมมองว่าตลาดหุ้นไทยอาจจะปรับฐานลงมาไม่เยอะในช่วงนี้ถ้าเอาระยะสั้นนะครับผมคิดว่า
อืม
1,580 จุดจนถึง 1,600 จุดน่าจะเป็นกรอบของการเก็งกำไรได้ดีทำไมเรามองตรงนั้นเพราะว่าผมเชื่อว่าประเทศไทยเรายังมีประเด็นบวกในช่วงเดือนเมษายนนะครับถึงแม้จะมีวันหยุดยาวก็จริงนะครับแต่ก็เป็นช่วงการประกาศผลประกอบการไตรมาสหนึ่งที่จะเริ่มต้นจากกลุ่มธนาคารผมเชื่อว่า
ค่ะ
ผลกำไรของกลุ่มธนาคารนะครับโดยเฉพาะธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ๆก็เมื่อกี้นี้เห็นมีหุ้นแนะนำตัวหนึ่งก็คือแบงก์กรุงเทพก็น่าจะประกาศผลประกอบการออกมาดีนะครับก็รวมถึงกลุ่มอื่นๆด้วยนะครับเช่นกลุ่มค้าปลีกกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มโรงพยาบาลกลุ่มโรงแรมนะครับ
อืม
แม้กระทั่งกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ ร้านอาหารนะครับก็คือการบริโภคในประเทศก็น่าจะเติบโตได้ค่อนข้างดีรวมถึงกลุ่มโรงไฟฟ้าก็จะเติบโตได้ดีนิคมอุตสาหกรรมก็จะดีอสังหาริมทรัพย์ก็จะประกาศผลประกอบการออกมาดีตรงนี้จะเป็นตัวเก็งกำไรแล้วก็รวมถึงก่อนการเลือกตั้งเรามักจะได้เซนติเมนต์ในเชิงบวกนะครับในเรื่องของการบริโภคในประเทศด้วยก็จะน่าจะช่วยทำให้จำกัด downside ของตลาดหุ้นไทยผมก็คิดว่า 1,580 เนี่ยน่าสนใจแล้วก็ถามว่ากลุ่มแรกที่จะลงทุนเลยเอาจนถึงต้นเอาจนถึงสัปดาห์หน้าหลังที่เราหยุดกันมาก่อนสงกรานต์แล้วก็หลังสงกรานต์เลยก็ต้องเป็นหุ้นกลุ่มธนาคารเพราะว่าจะเป็นกลุ่มแรกที่จะประกาศผลประกอบการออกมาก็แนะนำในหุ้นธนาคารพาณิชย์ขนาด
ค่ะ
อืม
ใหญ่ๆนะครับทั้ง BBL ทั้ง KTB หรือลงมาก็จะเหวี่ยงหน่อยก็จะเป็นตัว KBank ที่น่าสนใจครับ
ค่ะแนะนำหุ้นแบงก์แต่ว่าอยากให้ทิ้งท้ายนิดนึงค่ะเพราะว่าคนก็มองว่าถ้าดูจากการวิเคราะห์ของ
อืม
JP Morgan เขามองว่าเรื่องของวิกฤตธนาคารมันอาจจะไม่จบง่ายๆวิเคราะห์ประเด็นนี้ยังไงคะ
ครับ จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าธนาคารพาณิชย์ล้มไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับที่จะบอกว่าจบภายใน2อาทิตย์นะครับเป็นไปไม่ได้เครดิตสวิสล้มละลายนะครับ UBS ต้องเข้ามาซื้อแต่เรื่องนี้มันถูกกดโดยเงินที่ใส่เข้าไปแล้วก็การออกมาพูดว่าจะป้องกันในเรื่องของ ดอกตัวเงินฝากนะครับซึ่งมันก็ทำให้ผ่อนคลายชั่วคราวแต่ในระยะกลางเราต้องมองนิดนึงก่อนนะครับว่ากลุ่มธนาคารในประเทศสหรัฐอเมริการวมถึงในยุโรปเนี่ยมีขาดทุนที่ยังไม่ได้รับรู้อีกมากเลยนะครับในพอร์ตตราสารหนี้ของเขาและดอกเบี้ยเนี่ยยังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูงถึงแม้ว่าจะบอกว่าอ่ะผ่อนคลายแล้วแต่ในยุโรปยังไม่ผ่อนนะครับยุโรปยังขึ้นดอกเบี้ยอยู่ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้ามันเกิดอะไรนิดเดียวนะครับทำให้เกิดความไม่มั่นใจกับผู้ฝากเงินเมื่อไหร่แล้วมีการถอนเงินออกมาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้กลุ่มธนาคารเนี่ยแกว่งได้อีกรอบหนึ่งหรือมีวิกฤตขึ้นมาอีกรอบหนึ่งและที่สำคัญวันนี้เนี่ยด้วยระบบธนาคารเป็นแบบนี้เนี่ยผู้ฝากเงินจะฝากเงินเข้าไปก็คิดแบงก์จะปล่อยกู้ก็คิดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นภาพสะท้อนในระยะกลางที่ว่าสมมติถ้าไม่มีแบงก์รันอีกรอบหนึ่งเนี่ยแต่ว่าเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงแบงก์ไม่ปล่อยกู้คนฝากเงินไม่ฝากเนี่ยเศรษฐกิจไม่โตเนี่ยสุดท้ายมันก็จะกลับมากระทบกำไรของกลุ่มธนาคารพาณิชย์อยู่ดี
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งอันนี้อยากให้ระมัดระวังในช่วงครึ่งปีหลังว่าภาพเหล่านี้จะเห็นได้ชัดมากขึ้นนั่นคือที่มาว่าพอหลังเดือนพฤษภาหลังเลือกตั้งเนี่ยเราให้ระมัดระวังในการลงทุนว่าตลาดหุ้นรวมถึงตลาดหุ้นไทยด้วยอาจ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จะมีการปรับฐานจากเรื่องดังกล่าวนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะพี่วีคะ
ขอบคุณมากเลยครับผม
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ครับผม
ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะได้ร่วมกับวารสารการเงินธนาคารค่ะเตรียมจัดงาน Set Award นะคะจะครบรอบ 20 ปีในปี 2566 พร้อมประกาศรายชื่อ 721 บริษัทจดทะเบียนที่ผ่านเกณฑ์คัดกรองคุณสมบัติเบื้องต้นค่ะก่อนจะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาและมอบรางวัลในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ปีนี้เพิ่มรางวัล Supply Chain Management Awards สำหรับกลุ่มรางวัล Sustainability Excellence เพื่อส่งเสริมการบริหารจัดการธุรกิจอย่างยั่งยืนตลอดห่วงโซ่อุปทานค่ะผู้สนใจสามารถติดตามรายละเอียดเกณฑ์การพิจารณารางวัล Set Awards และรายชื่อบจ.ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติเบื้องต้นได้ทางเว็บไซต์ set.or.th/setawards โดย Set Awards จัดขึ้นเพื่อยกย่องบริษัทที่มีความโดดเด่นเป็นองค์กรต้นแบบในตลาดทุนทางด้านการดำเนินงานและด้านคุณภาพสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพตลาดทุนไทยควบคู่กับการขับเคลื่อนการเติบโตอย่างยั่งยืนและเป็นประโยชน์ต่อทุกภาคส่วนสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ตลาดหลักทรัพย์ To make the capital market work for everyone นะคะ นอกจากนี้นะคะทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะก็อยากจะเชิญชวนค่ะคุณผู้ชมนะคะโดยเฉพาะในกลุ่มวัยเกษียณนะคะเตรียมตัวก่อนเกษียณด้วยค่ะคุณผู้ชม รับมือเกษียณอย่างมีแผนเรียนรู้ขั้นตอนเทคนิคบริหารจัดการเงินนะคะเหมาะกับคนที่สนใจวางแผนการเงินและผู้ใกล้เกษียณจัดเต็ม2หลักสูตรรวม2ชั่วโมงในหลักสูตรวัย50บวกเตรียมชีวิตมั่งคั่งรับวันเกษียณสำรวจสถานะการเงินแหล่งเงินออมเพื่อวัยเกษียณพร้อมเทคนิคการจัดการหนี้และแนวทางบริหารพอร์ตลงทุนในช่วงวัยใกล้เกษียณกับหลักสูตรวัย60บวกนะคะบริหารเงินหลังเกษียณสไตล์วัยเก๋าสามารถเรียนได้ฟรีและมีวุฒิบัตรให้ด้วยสแกน QR Code หน้าจอได้เลยนะคะหรือว่าจะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ set.or.th/elearning นะคะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่และช่วงหน้านะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูการแยกแยะการซื้อสินค้าออนไลน์ทำอย่างไรไม่ให้ถูกหลอกลวงช่วงหน้ามาติดตามกันนะคะ
เรายังคงเน้นย้ำให้คุณผู้ชมรู้จักแยกแยะข้อมูลทั้งเรื่องของการลงทุนแล้วก็ถ้าดูเรื่องใกล้ตัวคือการซื้อขายสินค้าออนไลน์อันนี้ก็ต้องรู้จักแยกแยะด้วยว่าอันไหนเป็นการหลอกลวงหรือเปล่านะคะทางตำรวจเองก็แนะนำเหมือนกันค่ะว่าหลีกเลี่ยงการซื้อสินค้าที่ไม่มีหน้าร้านหรือว่าเพจปลอมต่างๆอันนี้เป็นคำแนะนำเบื้องต้นแต่ว่าในรายละเอียดนะคะสถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงนะคะเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อนะคะอย่างหน้าจอนี้เป็นแนวทางเบื้องต้นแต่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะเพิ่มเติมกับคุณโสพลหนูรัตน์ค่ะหัวหน้าฝ่ายคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิสภาองค์กรของผู้บริโภคนะคะพูดคุยกันในประเด็นนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณชุติมา คุณสุธิดา แล้วก็ผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะการหลอกลวงในการซื้อขายสินค้าออนไลน์ที่มีการร้องเรียนเข้ามาเนี่ยมันมีมากน้อยขนาดไหนคะและส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องอะไรเอ่ย
ค่ะ
ครับ จริงๆของสภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ย ปัญหาร้องเรียนเกี่ยวกับซื้อขายออนไลน์เนี่ย ก็ติด top 3 ทุกปีนะฮะ ซึ่งแต่ว่าในปี 66 เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งมีมากกว่า 5,000 กรณี แล้วก็ลักษณะปัญหาส่วนใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นเกี่ยวกับกลุ่มสินค้าที่ไม่ตรงปกนะครับ ซื้อของไม่ตรงปก
อืม
ซื้อของไม่ได้ของ แล้วก็รวมถึงกลุ่มที่มีการหลอกลวง ในการลงทุน หรือหลอกให้ทำงาน หรือแม้กระทั่งกลุ่มที่ใช้วิธีเปิดเพจปลอม หรือปลอมเพจ ดังๆที่มีการขายของ แล้วก็เอามาหลอกลวงผู้บริโภค
ค่ะ
อันนี้ก็มีค่อนข้างเยอะครับผม
อืม
คือหลายรูปแบบเลยนะคะไม่ตรงปกบ้างไม่ได้รับสินค้าบ้างดังนั้นแนะนำยังไงดีคะว่าเราจะแยกแยะยังไงจะซื้อสินค้ากับที่ไหนแล้วจะปลอดภัยหรือว่าถ้าเจอกรณีแบบนี้เนี่ยทำยังไงดีคะ
ถ้าเบื้องต้นในคำแนะนำนะครับ การซื้อของออนไลน์เนี่ย เราเองก็ต้องหาข้อมูลนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับตัวผู้ขาย แล้วถ้าจะเลือกแหล่งซื้อเนี่ย ผมก็แนะนำว่าไม่ควรซื้อบน เฟซบุ๊ก นะครับ เพราะบน เฟซบุ๊ก เนี่ย ตัวผู้ขายเนี่ยแทบจะไม่ได้มีการยืนยันตัวตนที่ชัดเจนนะครับ
อืม
ถ้าจะซื้อออนไลน์จริงๆเนี่ย ก็ควรเลือกซื้อบนแพลตฟอร์มตลาดออนไลน์
ค่ะ
ที่มีการรับรองผู้ขาย รับรองร้านค้า อันนี้ก็จะช่วยในระดับหนึ่งที่อย่างน้อยถ้าเรามีปัญหาในการติดต่อกับ ผู้ขายมีปัญหาในการซื้อของเนี่ยเราก็สามารถติดต่อกับตลาดออนไลน์ให้มารับผิดชอบหรือดำเนินการได้เพราะว่าตลาดออนไลน์เนี่ยมีการจดทะเบียนกับหน่วยงานรัฐที่มีการรับรองนะครับไม่ว่าจะเป็นทะเบียนตลาดแบบตรงหรือว่าจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ยืนยันได้หรือถ้าเกิดกรณีที่เราไปซื้อของออนไลน์จากเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยผู้ขายที่ดีเนี่ยก็ต้องทำตามกฎหมาย
ค่ะ
นั่นคือการไปจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ถ้าเขามีการแสดงเครื่องหมายจดทะเบียนอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็คือDBD
อืม
Register อักษรสีม่วงๆเขียนว่า DBD เนี่ยอันนี้ก็เป็นการยืนยันได้ว่าเขาเป็นผู้ขายออนไลน์ที่ขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานรัฐไว้แล้วมีตัวตนแน่นอนอันนี้ก็ช่วยการันตีความน่าเชื่อถือได้ครับ
อืมและในแง่มุมของการตรวจสอบล่ะคะอย่างพ่อค้าแม่ค้าที่เคยทำการทุจริตไปอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าเราอยากจะสืบหาข้อมูลว่าเออคนนี้เคยมีประวัติแบบนี้หรือเปล่ามันมีช่องทางของการตรวจสอบหรือว่าการขึ้นแบล็กลิสต์ไหมคะ
จริงๆในเว็บไซต์ของสภาองค์กรของผู้บริโภคเองเนี่ยเราก็มีการนำปัญหาร้องเรียนแจ้งเบาะแส มาเผยแพร่ให้ประชาชนทราบว่าตอนนี้มีคนที่โดนหลอกลวงเนี่ยชื่อผู้ที่กระทำความผิดฉ้อโกงเนี่ยมีใครบ้าง
ค่ะ
อืม
บัญชีอะไรนะครับหรือจริงๆอย่างเว็บไซต์ที่มีคนทำการรวบรวมบัญชีคนโกงอย่าง Blacklist Seller เนี่ยก็เป็นฐานข้อมูลหนึ่งที่เราจะเอาเลข เอาชื่อเขาเอาเลขบัญชีเนี่ยไปตรวจสอบได้ว่าคนที่เรากำลังจะโอนเงินซื้อของกับเขาเนี่ยเขาเป็นคนขายที่มีประวัติอาชญากรรมหรือว่าหลอกลวงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
อืม
ก็เป็นวิธีการสังเกตเบื้องต้นนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะคุณโสพลที่ให้คำแนะนำดีๆกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณโสพลหนูรัตน์นะคะหัวหน้าฝ่ายคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิสภาองค์กรผู้บริโภคไปตรวจสอบผ่านทางเว็บไซต์ได้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ช่วงท้ายนี้เช็คหุ้นเอเชียกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมนิเคอีเช้านี้นะคะถือว่าไปตามฝั่งดาวโจนส์เลยนะคะลบไป 1.31% ด้วยกันนะคะส่วนตลาดอื่นในเอเชียวันนี้ฝั่งจีนนะคะฮ่องกงแล้วก็ไต้หวันหยุดในวันเชงเม้งนะคะเดี๋ยววันนี้ประเมินกันต่อกับเซตบ้านเราค่ะแล้วก็ติดตามนาทีลงทุนได้วันศุกร์เลยนะคะพรุ่งนี้หยุด1วันนะ
ค่ะ
ช่วงนี้เราสองคนพร้อมกับทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ